ผ่านช่วงปีใหม่กันมาไม่นาน บางคนอาจจะรู้สึกว่าขึ้นปีใหม่ทั้งทีทำไมดวงไม่ดีเอาซะเลย วันนี้ชิลไปไหนเลยทำการรวบรวม 8 เทวสถานยอดฮิตย่านราชประสงค์ที่สวยครบจบในทุกๆด้าน ให้ได้ไปไหว้ขอพรกันปังๆ แบบไม่ต้องกลัวรถติด เพราะสามารถเดินทางได้ง่ายๆ สะดวกสบายด้วย BTS โดยลงที่สถานีชิดลม ซึ่งแต่ละเทวสถานจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ตามไปชมกันได้เลยค่ะ เริ่มต้นกันด้วยที่แรกบริเวณหน้าห้างอัมรินทร์พลาซ่า เป็นที่ตั้งของศาลท้าวอัมรินทราธิราช หรือศาลของราชาผู้ครองสวรรค์ โดยตามความเชื่อแล้ว ท้าวอัมรินทราธิราช หรือพระอินทร์ เป็นเทพเจ้าองค์แรกที่ยิ่งใหญ่ของศาสนาพราหมณ์และฮินดูแต่โบราณ เป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์บันดาลฟ้าฝนได้ เป็นที่รู้จักในเรื่องการเป็นเทพผู้ผดุงไว้ซึ่งความดี ซึ่งอำนาจของพระองค์จะช่วยปัดเป่าความชั่วร้ายหรือสิ่งไม่ดี พร้อมทั้งปกปักรักษาธุรกิจให้เจริญรุ่งเรือง รวมถึงคอยคุ้มครองผู้ที่กระทำความดีอยู่เสมอนั่นเองค่ะ เดินเท้ากันต่ออีกนิดก็จะถึงศาลชื่อดังของหนึ่งในเทพทั้ง3ที่สรรสร้างสรรพสิ่งทั้งปวง ไม่ว่าจะทั้งบนสวรรค์หรือโลกมนุษย์ก็ตาม ซึ่งก็คือพระพรหมตั้งอยู่บริเวณโรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณสี่แยกราชประสงค์ เจ้าของที่มาของคำว่าพรหมลิขิตนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามท้าวมหาพรหมทรงมีสี่พระพักตร์จึงควรไหว้ให้ครบทั้งสี่ทิศ เพราะแต่ละพระพักตร์ก็จะมีอิทธิฤทธิ์ที่แตกต่างกันออกไป คือทิศเหนือเรื่องหน้าที่การงาน ทิศใต้เรื่องเกียรติยศ ทิศตะวันตกเรื่องอนาคต และทิศตะวันออกเรื่องครอบครัว เดินข้ามฝั่งมาทางหน้าโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัล เป็นที่ตั้งของพระนารายณ์ทรงสุบรรณที่เป็นหนึ่งในเทพที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ผู้ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความภูมิฐาน และการชนะทุกสิ่ง เชื่อกันว่าท่านทรงอวตารมาหลายยุคในปางต่างๆ เพื่อกอบกู้มนุษย์โลก นอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่าพระองค์เป็นเทพเจ้าแห่งความเมตตา ผู้คนจึงมักมากราบไหว้ขอให้ท่านช่วยในเรื่องของธุรกิจ รวมถึงเรื่องสุขภาพด้วยค่ะ จากนั้นขึ้นไปสักการะพระแม่ลักษมีที่บริเวณดาดฟ้าชั้น 4 ของศูนย์การค้าเกสร ท่านเป็นเทพีที่งามพร้อมทั้งรูปและกิริยามารยาท ถือกันว่าเป็นผู้นำมาซึ่งความเจริญทุกประการ โดยทรงเป็นพระชายาที่ซื่อสัตย์ของพระนารายณ์ จึงทำให้ผู้คนต่างศรัทธา และมาสักการะขอพรกันในเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะขอให้ได้สมหวังกับคนที่รัก ขอให้ได้อยู่ครองรักกันไปจนแก่เฒ่า หรือแม้แต่ขอให้คนรักซื่อสัตย์กับเราแต่เพียงผู้เดียว นอกจากนี้ทางศาสนาฮินดูยังเชื่อกันว่าพระแม่โพธิ์ศพที่เราคุ้นหูกันนั้น ก็คือร่างอวตารของพระลักษมีนั่นเองค่ะ ใกล้ๆกับองค์พระแม่ลักษมีเป็นที่ตั้งของท้าวจตุโลกบาล องค์เทวรูปที่อวตารทั้ง4เทวราชมารวมกัน ซึ่งประกอบไปด้วยท้าวเวสสุวรรณ ท้าววิรุฬหก ท้าวทัตตรส และท้าววิรูปักษ์ โดยแต่ละพระองค์ก็จะมีอิทธิฤทธิ์ที่แตกต่างกันไป ทำให้ที่นี่โดดเด่นในเรื่องการขอให้ท่านคุ้มครองให้รอดพ้นจากพยันอันตรายทั้งปวง และอธิษฐานจิตขอพร ขอความเป็นสิริมงคล อำนาจบารมี โภคทรัพย์ รวมไปถึงมงคลทั้งปวงด้วยนั่นเองค่ะ บริเวณหน้าห้างบิ๊กซีราชดำริเป็นที่ตั้งของพระแม่อุมาเทวี พระชายาของมหาเทพอย่างพระศิวะ รวมถึงยังเป็นพระชนนีของพระพิฆเนศด้วย พระองค์จึงเป็นเทพีแห่งอำนาจ วาสนา และบารมีอันสูงสุด นอกจากนี้แล้วองค์ที่ตั้งอยู่นี้ก็เป็นปางที่ 9 ซึ่งเป็นปางสุดท้ายที่ทรงพระนามว่าพระแม่สิทธิราตรี หรือปางมารีอัมมัน ทรงเป็นพระแม่แห่งความสำเร็จและชัยชนะ จึงทำให้ผู้คนต่างศรัทธาและมาสักการะขอพรกันในเรื่องของความผาสุกครอบครัว การประทานบุตรที่ดี รวมถึงการคุ้มครองครรภ์ด้วยค่ะ ข้ามมาอีกฝั่งหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์เพื่อนๆก็จะได้พบกับพระพิฆเนศเทพที่ทุกคนรู้จักและคุ้นเคยกันดี และถือว่าเป็นหนึ่งในเทพเจ้าที่มีเทวานุภาพมากที่สุด ซึ่งผู้ที่ทำงานศิลปะสาขาต่างๆ ก็ให้การเคารพบูชาว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จในทุกสรรพสิ่ง รวมไปถึงการเริ่มต้นใหม่ทั้งปวงและโดยส่วนใหญ่แล้วผู้บูชามักจะไหว้บูชาเพื่อขอความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต เงินทอง ความมั่งคั่ง ตลอดไปจนถึงความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณด้วยนั่นเองค่ะ มาถึงแห่งสุดท้ายที่หลายคนเข้าใจผิดกันไปว่าเป็นพระตรีมูรติ ซึ่งมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในเรื่องขอความรัก แต่แท้จริงแล้วท่านเป็นพระสทาศิวะ องค์พระศิวะห้าเศียร ปางปัญจมุขีนั่นเองค่ะซึ่งเป็นที่นับถือของคนในอารยธรรมขอมมาจนถึงสมัยอยุธยา เพราะเป็นพระศิวะในรูปสูงสุดที่มีความเชื่อว่าทรงมีพระเทวานุภาพที่แรงกล้า สามารถประทานพรในทุกสิ่งได้สมตามความปรารถนา โดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนลและติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา